ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับ
ดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่สุด
ดวงตาสำคัญกับผมมากๆเลยครับ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากค่ะ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญกับดิฉันมากนะคะ
รักดวงตากับ ดี-คอนแท็ค
ชื่อป้าแย้มตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นเลยต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกสาวทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมดแต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดี-คอนแท็ค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมามองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละสองเม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็นสองเม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแท่งแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่ว่าตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดี-คอนแท็คเขาไม่หลอกหรอกมันเรื่องจริง
นายสมศักดิ์กับสวรรค์อายุแปดสิบสี่ฮะดวงตามองไม่ค่อยชัดนะตาข้างซ้ายก็ เป็นต้อหินข้างขวาต้อกระจกก็ไปทางไหนก็ลำบากเดินต้องคอยระวังตัวอะไรเงี้ยนะฟังวิทยุหกโมงเย็นนะฮะก็บอกว่าให้ให้ลองกินดี-คอนแท็คดู เขาก็บอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ให้จดไว้ก็โทรไปถามครับสองชุดกว่าๆ ก็ครั้งนี้ที่ว่าไม่ค่อยดีก็กลับมาดีดีกว่าข้างขวาไปแล้วก็ตอนนี้ก็จิตใจก็สบายคุ้มคุ้มคุ้มคือมันอาการดีขึ้นฮะมองเห็น ก็ชัดขึ้น จะเดินไปทางไหนก็สะดวกหน่อยไม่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 ต้องคอยระวังให้อะไรก็เชิญคนที่ว่าสายตาไม่ดีก็ ให้กินดี-คอนแท็คเหมือนคุณลุงนี่ครับก็อาการก็ดีขึ้น
ชื่ออึ่งค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการจ้าอาการจากตามันผ้ามัวจ้ะจากที่ทำอะไร มันมันหยิบจับไม่ไม่ไม่ถนัดวันหนึ่งก็เลยไปไปร้านแว่นคือคือกลัวมากเรื่องหมอเนี่ยก็เลยไปร้านแว่นแว่นเอ่อร้านแว่นบอกว่าข้างข้างฝายาวแล้วเอียงข้างซ้ายสั้นก็เลยได้ตัดแว่นจ้ะได้ตัดแว่นตัวนี้มาถามว่าตามัวเนี่ยลำบากมากกับกับกับชีวิตการดำรงไปทำงานกับแฟนก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนรับเหมาก่อสร้างคือมันมีข้อเสี่ยงเยอะแยะอะจ้ะทุกข์ใจมากจ้ะเพราะว่ารำคาญมากๆที่ที่ใส่แว่นเนี่ยกวางกวางวิทยุค่ะกวางวิทยุมานานกว่าจะตัดสินใจฟังคุณณชาพูดในวิทยุว่า ดี-คอนแท็คเนี่ยและกวางตัวนี้มานานก็เลยตัดสินใจซื้อตัดสินใจซื้อมากินก็ จะ ดี-คอนแท็คเนี่ยค่ะ ได้กินก็ สองสามชุดก็รู้สึกว่าตัวเองดีว่ามองไกลๆจากจากเป็นเป็นภาพซ้อนแล้วก็มากินตัวนี้ไม่เป็นภาพซ้อนค่ะเอ่ออยากให้พี่น้องที่ ตาเป็นเหมือนเหมือนอึ่งนะคะอยากให้เชิญชวนมากินตัวนี้ดีจริงๆค่ะ ดี-คอนแท็ค ค่ะ
ดิฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามัน ฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ก็รักษาทั่วไปมันก็ไม่ดีขึ้น มันก็ฝ้าเหมือน เก่า ก็เบื่อแล้ว ท้อแท้กับชีวิต ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลย ต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็น มันต้องทำกับข้าวให้หลาน ทานอะไรทุกวันอย่างนี้ ก็อยู่กับหลาน ก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน คอนแทค ก็กินไปก็รู้สึก ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ว่า ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น แล้วก็กินเรื่อยไป เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป อยากให้ทางบ้านมากินเหมือนดิฉัน มันเปลี่ยนชีวิตฉัน ดีจริงๆ
รักดวงตากับ ดี-คอนแท็ค